สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเนชั่นทันเกมนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 22:50 น.ถึง 23 น.อัปเดตข่าวสารวงการกีฬาทั้งในและต่างประเทศอยู่กับผมฟลุกจรชัยนะครับวันนี้จะมาเริ่มต้นกันที่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 นะครับสงขลาเกมล่าสุดก็มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่และก็สมศักดิ์ศรีเมืองสงขลาเมืองน่าเที่ยวมากๆนะครับไปติดตามรายงานของคุณสุพิชชารัตนะครับ เชิญครับ
เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 สงขลาเกมค่ะโดยมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีสงขลาเมืองกีฬาค่ะโดยการเปิดครั้งนี้นะคะก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคุณกอบการวัฒนวรางกูลเข้าร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศคึกคักอย่างมากเลยนะคะมีประชาชนเข้าร่วมชมพิธีเปิดการแข่งขันเต็มความจุของสนามตินสูรานนท์แห่งนี้ค่ะโดยเจ้าภาพสงขลาได้อุบไฮไลท์การจุดคบเพลิงนะคะว่าจะจุดด้วยรูปแบบวิธีการใดกระทั่งขบวนพาเหรดนักกีฬาและทีมผู้ฝึกสอนนะคะจากทั่วประเทศนะคะลงสู่สนามค่ะแสงไฟรุ่งโรจน์เรืองรองจากคบเพลิงก็ปรากฏขึ้นโดยนักกีฬาที่มาวิ่งคบเพลิงในครั้งนี้นะคะก็จะมีนักกีฬาเยาวชนนักกีฬาสมัครเล่นและนักกีฬาระดับชาติชาวสงขลาที่วิ่งคบเพลิงค่ะก่อนที่จะจุดลงที่แท่นนะคะซึ่งก็มีคอนเซปต์การจุดที่อลังการมากเลยล่ะค่ะ โดยแสงไฟเริ่มต้นที่ซุ้มประตูเมืองสงขลาจำลองที่ตั้งอยู่กลางสนามจากนั้นแสงไฟจะวิ่งแยกออกเป็นสองฝั่งสื่อถึงการเปิดประตูเมืองสงขลามหาสนุกก่อนที่แสงไฟนั้นจะพุ่งตรงเข้าไปยังฐานคบเพลิงเป็นการประกาศว่ากีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 สงขลาเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ สำหรับการแข่งขันสงขลาเกมในครั้งนี้นะคะทางเจ้าภาพสงขลาตั้งเป้านะคะว่าจะได้เหรียญทองทั้งหมด 45 เหรียญทองค่ะโดยสนามกีฬาตินสูรานนท์แห่งนี้จะเป็นสนามหลักในการแข่งขันรวมทั้งพิธีเปิดและพิธีปิดกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนที่จะมีการเสร็จสิ้นพิธีเปิดนะคะก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลต่อเลยทันทีค่ะโดยคู่ที่เปิดสนามนัดพิเศษในวันนี้นะคะก็คือจังหวัดสงขลากับจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความพร้อมของเจ้าภาพจังหวัดสงขลานะคะที่มั่นใจค่ะว่าการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 ในครั้งนี้นะคะจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวเมืองสงขลาซึ่งถือว่าเป็นการเปิดเมืองสงขลามหาสนุกสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนี่คือสิ่งที่จังหวัดสงขลาเจ้าภาพมั่นใจนะคะว่านักกีฬามากกว่า 15,000 คนที่มาร่วมในครั้งนี้จะประทับใจอย่างแน่นอนค่ะทั้งหมดนี่คือบรรยากาศของสงขลาเกมค่ะ
ครับขอบคุณคุณสุพิชามากๆนะครับยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆจริงๆนะครับสำหรับสงขลาเกมก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับผลการแข่งขันแล้วก็ตารางเหรียญคะแนนต่างๆด้วยนะครับ